สวัสดีนะครับพบกับอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้านกันอีกแล้วครับผมอ่าตอนนี้ หนุ่มรูปหล่อที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็คือ อ่าน้องชายสุดที่รักนะครับเป็นไอดอลในวัยเด็กของผมเลยนะครับไปเกาะรั้วดูน้องเต้ยคนนี้แหละอ่ะน้องเต้ยแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเต้ยครับผมยุทธนาครับ
ครับ
มาจากหนองบัวลำพูเหมือนกันนะใช่ไหมครับพี่ปอง
ครับใช่ครับอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักอาจารย์ป๋องนะครับ ก็ เราซ้อมอยู่เทพคีรี
เหรอ
อ่า
เมื่อกี่กี่ปีที่แล้วครับพี่ปอง
มากกว่ายี่สิบ โอ้ย ยี่สิบห้าปีเห็นจะได้ นะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเต้ยเต้ยอยู่ป หก นะครับอาจารย์ป๋องอยู่ม หนึ่ง อาจารย์ป๋องไปขอดูไม้ปิงปองเต้ยนะครับเฮ้ยทำไมใช้ไม้หนาจังเลยแบบ ว้าวมากครับเต้ยตอน
ยางยางใช้อะไรครับพี่ปองตอนนั้น
ยางตอนนั้นใช้สไลเวอร์
สแลกเวอร์ เอฟ เอ็กซ์
อ๋อสแลกเวอร์โอเคจำได้จำได้สแลกเวอร์ เอฟ เอ็กซ์ ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เอฟ เอ็กซ์ ด้วย
อ่าผมก็เลยขอดูไม้น้องเต้ยตอนนั้นนะโอ้ยทำไมไม้หนาขนาดนี้อ่ะ เราไม่เคยเห็นไงเราใช้แต่ไม้แบบบางๆแบบแชมเปี้ยนอะไรเงี้ย
แชมเปี้ยน
อ่าเสร็จปุ๊บก็เลยขอขอน้องเอ้ยพี่พี่ขอลองลองตีได้ไหมน้องเขาบอกว่าบอกว่าไงนะ
พี่ครับพี่อย่าทำอ่ายางผมขาดนะพี่เพราะว่ายางผม <laughs> มันมีรอยอยู่แล้วมันขาดอยู่แล้ว
อ่าพี่จะทำให้มันเป็นแผลอย่างนี้นะพี่นะอะไรเงี้ยเขาดูเขาแบบสุภาพมากนะครับตอนนั้นความรู้สึกผมผมจำได้เลยเพราะเป็น first impression ในการที่จะเข้ามาเล่นปิงปองนะครับนี่หลายๆคนอาจจะไม่อยากเดี๋ยวไป ดูเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ของเต้ยไว้นะครับ แต่อย่าทักไปเป็น call center นะไม่เอา <laughs> โอเคเดี๋ยวจันป๋องจะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าลีลาการตีของเต้ยเป็นยังไงนะครับอ่าว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นไอดอลผมผมพยายามตีเลียนแบบของเต้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอีกประมาณสองคู่เดี๋ยวจะไปรายงานตัวแล้วก็เข้าสู่สนามเต้ยเต้ยมีอะไรฝากกับแฟนๆไหมครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากเชียร์อ่าแล้วก็ฝาก subscribe ช่องอ่าปิงปองไทบ้านด้วยกันเยอะๆนะครับผม
ครับ
ฝากพี่ชัยผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ
ครับ ไปถึงล้าน sub เลยนะครับเดี๋ยวกดติดตามตรงนี้เลยปิ้ง โอเค เดี๋ยวเราไปเจอตอนเต้ยลงสนามเลยครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับเดี๋ยว น้องเต้ยนะครับเปลี่ยนเสื้อเป็นสีน้ำเงินนะครับเมื่อกี้เสื้อน่าจะตรงกัน เดี๋ยวเราไปดู โต๊ะสี่นะครับนี่โต๊ะสี่อยู่นี่นี่โต๊ะสี่ เดี๋ยวเราไปเจอที่สนามเลยครับ นี่ครับโต๊ะสี่นะครับ นี่ครับน้องเต้ยนะครับ เจอกับเจอกับชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค เขาชื่ออะไรนะคนนี้รู้ชื่อไหม <laughs> นี่ครับ นี่ครับต้นกำเนิดของจันป๋องนะครับน้องเต้ยเลยนะครับนี่บอกไว้ก่อนเลย นี่ครับดูสังเกตที่วงสวิงนะครับ สังเกตสังเกตวงวงสวิงของน้องเต้ยนะครับ ทรงเดียวกับจันป๋องเลยนะครับเพราะว่าออกมาจากค่ายเดียวกันนะครับเทพคีรีเทเบิลเทนนิส ฮะ อะไรเนี่ยสภาพเป็นไง
สภาพไม่น่าไม่น่าจะตีได้เลย
เรียบร้อย เฮ้ยทำไม
ตีมือรับด้วยมือรับมือรับเจอกัน
เฮ้ยเนี่ยฟาดเพี้ยดังๆ ตบเพี้ยดัง ตบอยู่ไหม
ตบอยู่
โอเค
แต่จะได้ตบไหม
ดูจากกล้ามเนื้อแล้วซ้อมไหมเหรอ
ซ้อม
กระชับกล้ามเนื้อกระชับอยู่
กระชับไหม
โดดโดดเรียนมาปะเนี่ย
ยืนป้อนลูกอย่างเดียววันนี้เขาจัดวันเด็กกันพอหนูลาอีกนะคะ
ลาอีก
ถ้าไม่ให้ลาหนูก็ปวด
แต่ว่าทำงานโยนงานไปแล้ว
ก็สั่งงานที่เรียบร้อยหมดแล้ว
เออ
พอย่าก็โอเค
ประเภทชายเดี่ยวทั่วไปคู่ที่หนึ่งร้อยแปด อานนท์สุริยารายงานตัวครับ ประเภทชายเดี่ยวทั่วไปคู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองภัควัฒน์จำเนียร รายงานตัวครับ สำหรับการแข่งขัน All Thailand Table Tennis Championship สองพันยี่สิบสาม Circuit หนึ่ง ในภาคเช้าเราจะทำการแข่งขันถึงคู่ หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งกำลังทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้ และในช่วงบ่ายเราจะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา สิบสามนาฬิกาตรง และในเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางฝ่ายจัดการแข่งขันจะเรียกนักกีฬารายงานตัวครับ
อยากเชียร์ไหมเดี๋ยวพ่อบองพาเชียร์ อยากเชียร์ไหมเดี๋ยวพาเชียร์ นั่งเลย นั่งเลยนั่งต่อเออ เออ เอาตัวมือ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านผู้ใดที่พบเห็นโทรศัพท์ นะครับกรุณานำมาคืน
เออ
ที่ รายงานตัวด้วยนะครับ
ตบมือดิ
ของน้องๆนักกีฬานะครับ
ตบมือด้วยเออ เอ้ ตบมือเลย โอ้โหสวยสวยสวย โอ้โหคลาสสิกมาก เยี่ยม ดีมากเลย เป็นไงครับ มอเตอร์เป็นไงบ้าง
เกมแรกก็
เท่าไหร่เมื่อกี้
เกมแรกสิบเอ็ดหกครับผม
สิบเอ็ดหกโอ้โห
ถือว่าโอเคครับทำผลงานได้น่าพอใจระดับหนึ่ง
แต่หายใจดังนะครับ
เริ่มเริ่มจะเริ่มจะเสาแล้วครับ ครับ สุดยอดครับ
เดี๋ยวเรามา coaching กันก่อนครับ
ทั่วไปคู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองพระควัตจำเนียนกรรมการให้เวลาห้านาทีไม่มารายงาน
ระบบหายใจก็
เต้เต้ไปเสียเรากันเยอะ
ตัวถือว่าสละสิทธิ์ครับ
ให้ไปเลยเพราะว่าเขาบุก
ประเภทชายเดี่ยวทั่วไปคู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ค่อย เขาค่อยหนักแน่น ถึงหนักแน่นแต่เขาก็เกรงใจเรา
จิรัตน์ จันทนะสารภาพกรรมการให้เวลาห้านาที
อะไรไหม ตีได้อยู่
ไม่มารายงานตัวถือว่าสละสิทธิ์ครับ
เสิร์ฟไม่ได้แต่ลูกเสิร์ฟเรา ไม่ได้เปรียบว่างั้นไม่ได้เปรียบเลยเสิร์ฟ แต่ว่าว่างให้ไปเลยเพราะว่าเต้ยไปเสียการไลฟ์หมด ให้ลึกๆไปเลย อืม ไปเยอะนะ ก็ได้อยู่นะ
ตีเม็ดแต่ไม่ชอบเม็ดเลย
แต่เขาหนักนะเม็ดเม็ดเขาหนักนะเห็นเห็น
เม็ดเขาเม็ดเขาสั้นเลยแล้วเราไม่ขยับเท้าไง
เหรอ ของเขาเป็นสั้นเหรอ
ไม่ไม่เม็ดเขาแตะ
อ๋อมันลูกมันลูกมันดูดเฮ้ยแต่ว่าโต๊ะดูดนะ
ในโต๊ะ นะ
โต๊ะมันดูดนะโต๊ะไม่ค่อยเด้ง
อืม
ใช่ไหม
แล้วเราเป็นบอลรอลูก
เออ
ไม่เหมาะกับคนอย่างเรา
แต่ผมเห็นแล้วหนักเมื่อกี้ลูกเขาหนักเลย
รู้สึกเขาพุ่งดิเราไม่พร้อมเนาะ
อืมแต่ก็ได้อยู่นะ
ประคองชีวิตไปก่อนหนึ่งเซต
เออ นั่นแหละ สวยอยู่สวยอยู่
ใช่ไหม โอเค
ว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำต่อไป ไม่อยากเจอไอ้ตบอย่างเงี้ยไม่อยากเจอเลยหรอก เป็นไร ไม่เต้ยอ่ะเสิร์ฟลูกเดินเขาก็ดันแต่เต้ยทำท่านี้ไว้ละเออปรับจุดปรับอะไรปรับจุดเออเอาอย่างท็อปใช่ไหม วิ่งให้มากขึ้นก็ได้ให้มันเร็วมากขึ้น
ครับ
หรือจะสั้นแค่นั้นเองที่ปรับลูกเสิร์ฟนะ ครับ แต่วันนี้ตอนท็อปอ่ะ เขาก็ดักแล้วเพราะว่าเต้ยไม่เปลี่ยนทางเลย ขยับแค่นิดเดียวก็เอากลางโต๊ะพอเออตีลงกลางโต๊ะรับลูกเสิร์ฟเหมือนกันเต้ยไปรับออกข้างเขาก็เข้าวงเต้ยไปดิเข้าวงเขา
ครับ
กลางโต๊ะให้เขาขยับนิดนึงแล้วก็บล็อกกินเอา
ครับ
ถ้าเต้ยคิดว่าแรงเต้ยไม่ไม่ไหวใช่ไหม
ครับ
เปลี่ยนแผน วางให้เขาได้ขยับตีแล้วเราก็เติมออกซ้ายออกขวาเออ
อ๋อครับ
นำนำคือกลางโต๊ะก่อนเออวางสั้นวางยาวแล้วแต่แต่กลางโต๊ะตีลงเหมือนกันกลางโต๊ะก่อนแล้วค่อยฉีก
ครับ
เออแต่ถ้าลูกไหนตัดสินใจว่าจะฉีกแล้วก็ฉีกเลยไม่เป็นไร ทำได้ปรับลูกเสิร์ฟปรับลูกท็อป รีบจบไงรีบจบ
กระซวกเม็ดที่หายเลยอ่ะไปปาดเลยนะ
เออ
แล้วเราไม่มีสปริงอ่ะ มันก็ไม่เด้งไง
ครับมันก็มายืมแรงไม่ได้
ไม่ได้เลย
<laughs>
ซ้อมที่ไหนนะไปยืนป้อนลูกให้เด็กใส่รองเท้าสวมธรรมดา
ไอ้ป้อนลูกนั่นแหละแบบตัวกินแรงอ่ะกินแรงแต่ไม่ได้ออกกำลังกายนะเหนื่อยเฉยยืนยืนเหนื่อย
เจ็บหน้าท้องด้วยให้เราบิดตัวไปหน่อย
เอามาเอามา ย่า ไป
หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสอง
ปรับปรับหน่อยปรับหน่อยเขาเห็นท่าเขาก็เตรียมเลย เดี๋ยวผิดไปทำไม่ได้ทำแต้มนี้ให้ได้ เล่นเออเออ เยี่ยมเยี่ยม กลางนะกลางนะอย่าลืม เอาไว้ กลางแล้วอย่าลืมซ้ายขวา สภาพสภาพไม่ได้ เอาชาร์จดีๆก่อนค่อยเริ่ม เยี่ยม อย่าลืมจุดอย่าลืมจุดจุดแล้วจ่ายซ้ายขวา มาฮะตรงกลางฮะเออคุมไว้คุมไว้หายใจดีก่อนนะชาร์จดีๆก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีอยู่ นิดเดียวนิดเดียว เสียได้มันเสียได้ เออดี ปรับดีมาก เฮ้ยได้อยู่ได้เยอะ โอ้เค็มเร็วจริงเนาะ
นะ
เค็มเร็วเนาะ
มันนิดไงพอรู้น้ำหนักไง
อืม
แต่ถ้ายาวกว่านี้พี่เคี่ยวๆกว่านี้พี่ก็ไม่ไหวแล้ว
ดูดพลังใช่ไหม
ฮะ
กินกินแรงเราดูดพลัง
กินพลัง ทุกวันนี้นัดเกมวันละคน แล้วปอน
มีอ๋อมีมีแรงแค่นั้น
ไม่ใช่
ดีดีเตรียมบุกด้วยเสือวิ่งแล้วยืนรอบล็อกเดียวเลยไป เยี่ยมเยี่ยมปรับจุดปรับอะไรดีแล้ว โอเคโอเคอยู่ปรับเออปรับจุดปรับอะไรไปแล้วเราพร้อม แต่คนเสิร์ฟยาวคนรอบล็อกเดียวเลย
เจอ
เข้าใจสภาพแต่ว่าก่อนเริ่มเราก็ชาร์จดีๆก่อนเออ หายใจให้มันแบบเออให้มัน feel ตัวเองมาก่อนค่อยเล่นเล่นให้มัน happy ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร
ครับ
จังหวะมาก็ตีไม่ตีเอ้ยจังหวะแก้ไขช้อนอะไรก็มีอยู่
ครับ
อืมเออก็ดีแล้ว
ตามแล้วหมดแรงเลยพี่
นะ
<laughs> ก้าวได้ยก
จะจะจังหวะนั้นใช่ไหม
ไม่ได้เลย
อืม แต่ดีแล้วปรับจุดสั่งให้เขาให้เขาแบบว่าเขาไม่ต้องรอจุดเดียวไงเขาเขาจะได้ทำหลายจุด
ครับ ครับ ชวนเขาได้แบ็คแฮนด์ได้ป่าวะ
นะ
ชวนอยากชวนเขาได้แบ็คแฮนด์ได้ไหมพี่
ก็ก็ได้ทั้งนั้นนะแต่ว่าอย่าลืมว่า เราอาจจะเคยเห็นว่าแบ็คแฮนด์ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราออกแบ็คแฮนด์หน้าต่างหน่อยนึง
ครับ
นิดเดียวแค่นั้นนะฮะเขาก็เสียจังหวะเพราะถ้าเขารับได้เราก็เตรียมทุบแต่ถ้าเขารับไม่ได้ก็จบอ่าจะเหมือนที่เราคุยกันอ่ะกลางโต๊ะแล้วก็สายกลางโต๊ะเออ
ครับ
แต่ว่าจังหวะไหนที่มันข้างข้างเลยไม่ต้องซีตาม
ครับ
feel ตัวเอง เออ ปิงปองไทยบ้านไว้ <laughs> เยี่ยม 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 สวยมาก เอาไงอาการเป็นไง เจ็บดักเหรอไม่ไม่เจ็บนะเออ
เจ็บดัก
เออเออดีแล้ว feel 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 ให้
ทำไมเจ็บอ่ะ
feel เตอร์แหละตีตาม
ครับ
feel ที่อยากตีแหละ
ครับ
สวยงามอยู่อืม ก็แต่ก็จังหวะเมื่อกี้เขาเตะ back เขาไม่ค่อยไวใช่ไหมเออเต้ยก็ทำดีแล้วทำดีแล้ว
ลองลองชนแล้ว
เออ
แต่ว่าแบ็คแฮนด์ตัวเองไม่ใช่จะดีนะพี่
อาจารย์
เออและตีตีตาม feel เรา happy อ่ะอืม ก็ประคอง
จะไม่สนเสียง
ไม่ไม่ต้องประคองไม่ต้องอะไรมองมองดูมองอะไรตีไปเลยไม่ต้องไปไม่ต้องไปเซฟไม่ต้องไปอะไรแต่ไม่ใช่มั่วโอเคว่าเออ
ครับ ครับ โอเค
ตีไม่ได้ก็ต้องเหมือนขับรถอะ
ครับ
ไฟแดงแม่งก็ต้องเบรกเฮ้ยเขียวว่ะเติมไหมเติมไปเขียวก็เติมเขียวก็เติมแดงก็
ประคองครับ แดงเบรก เหลืองเหลืองนี่ผ่อนหรือว่าเหยียบ
เหลืองก็ต้องวัดเลย วัดเลยเพราะถ้าพี่วัดเลยไง อืมโอเคเยี่ยมละ สูตรเดิมไม่ง่าย เกมตัวเองเลยเล่นรูปแบบตัวเองเลย เยี่ยม พร้อมไว้พร้อมไว้ดูเขาขยับเขาจะตีอะไรอ่ะ สวย เยี่ยมเต้ สวยมาก เอาล่ะ สวยมากสวยมาก ครับพี่พี่ชื่อชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อแขก
พี่ชื่อแขกทีมทีมอะไรครับพี่
อยู่ปิงปองเทคครับอยู่แค่พี่
เทคปิงปองเทคแพร่เนาะผมเคยได้ยินอยู่
กับพี่เจ๋วอยู่
ครับอ๋อกับพี่เจ้าเหรออันนี้ครับก็อยู่กับพี่แขกนะครับปิงปองเทคแพร่แล้วโค้ชชื่อเขาชื่ออะไรครับ
เจมส์ครับ
เจมส์ไอ้น้องอะไรนะตีอยู่ไหมตีอยู่แพร่ไหมตอนเนี้ยอ๋ออยู่แพร่โอเคผมจะทันน้องรุ่น
อยู่แพร่ครับอยู่แพร่
ครับสนุกครับ
น้องตีครับผมโอเคนี่ก็เป็นรุ่นเดอะเดอะทั้งนั้นนะครับนี่ก็นานเดอะหมดหมดทุกคนนะครับ
โนเดอะ
ผมครับเหนื่อย
ผม
ครับ
เลยครับ
ผมผมแมตช์แรกในรอบสิบห้าปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีจริงๆห้าศูนย์แมตช์สุดท้าย
สุดยอด โอ้โห
คือวันนี้แบบบรรยากาศ
ตีไปตีไปสิบก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> ตีเบสิกเลย โอเค
จริงจริงจริงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคครับผมครับผม
ครับสำหรับเอมี่เดี๋ยวเจออีกคนหนึ่งก็ก็เอาเอาเรื่องแต่ว่าระวังรู้สึกเขาที่สติ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับ โอเคเป็นไงครับ
เสาแทบๆครับ
เสานะครับเสาเสาแมงงูแมวเสานะครับโอเคครับขอบคุณที่เข้ามาถึง
ครับ
เข้ามาดูคลิปจนถึงน้องเต้ยตีถึงตอนนี้นะครับอาจจะเป็นพี่เต้ยของใครนะครับแต่เป็นน้องเต้ยของจันป่องนะครับโอเคเอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ก่อนครับขอบคุณน้องเต้ยที่มาร่วมทำคอนเทนต์กันบ้างครับ
ครับ เดี๋ยว ครับผมผมครับเจอกันอีกทีอ่ารอบรอบบ่ายนะครับพี่บอง
ครับผมครับผมโอเค
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
นไปทำนากับยายเมียนมาขี่เฮียนก็ลงเฮียนไปนำอาเสียมเฮียนติดโตเป็นประจำเอาเกียร์ไปนำแล้วเพื่อไปไถต้มเอียนเฮียนเมียนเฮามากินต้มเอียนมาขี่เฮียนมันมาวนมาเวียนอาเจียมเหียนเมียนมันทำแม่มาเฮียนให้มันอาเจียนออกมาเป็นต้มเอียน